สวัสดีค่ะ พี่มินโนชนินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวามาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่า เอ่ออยากทำบุญนะคะ แล้วก็ไปอ่านมาว่าอานิสงส์เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราทำบุญกับพระอริยเจ้านะคะ ก็จะได้บุญมากกว่าการทำบุญทำทานกับบุคคลทั่วไป แต่ทีนี้เนี่ย เนื่องจากข่าวพระเนี่ยมีเสียหายรายวันเลยอ่ะ เราก็เลยรู้สึกเสื่อมศรัทธากับพระสงฆ์นะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าใครเป็นพระอริยเจ้าอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับปุถุชนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วปุถุชน สมมติว่าเข้ามาอยู่ในวงการใกล้ชิดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างอย่างมากนะเราก็จะแค่รู้ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านนั้นปฏิบัติดี อ่า ปฏิบัติดีมีความสำรวม แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกนะคะ ถึงจะรู้ว่าเออท่านก็สำรวมแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายอย่างเงี้ยเราพอที่จะดูได้แค่นี้ นะคะ แต่ขนาดขั้นว่ารู้เข้าไปในสภาวะธรรมอันลึกซึ้งว่าท่านเป็นพระอริยะอย่างเงี้ยตัวเราก็ต้องมีคุณธรรมก่อนนะคะ ถึงเขาถึงบอกว่า ผู้ที่จะรู้ว่าใครเป็นพระอริยะเนี่ยก็ต้องเป็นพระอริยบุคคล หรือไม่ก็เป็น เทวดาที่มีอภิญญา นะคะ เทวดาทั่วไปอาจจะไม่รู้ด้วย นะคะ ก็จะรู้กันนิดนึง หรือว่าเทวดาอาจจะเหมือนกับเทวดาผู้เป็นใหญ่ แล้วก็บอกกล่าวกับเทวดาผู้น้อยว่าเออให้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมคอยติดตามพระอริยะองค์นี้องค์นั้นอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเนี่ยมันก็คือต้องอาศัยแบบอำนาจจิตนะคะ ถึงจะรู้สภาวะภายในพวกนี้ ถ้าอย่างเป็นบุคคลทั่วไปธรรมดาก็อาจจะยากหน่อย ดังนั้นในการทำบุญกับพระที่ท่านดูสำรวมเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าท่านคือเนื้อนาบุญที่ดีนะคะ อย่างอย่างพี่มิ้นอย่างเงี้ยพี่มิ้นก็จะทราบว่าเอออย่างอ่าอย่างเสด็จพ่อเพชรก็จะบอกก็นำนำทางเราไปนะคะ แต่จะให้มานั่งประกาศบอกอะไรเงี้ยเราเป็นผู้น้อยเราก็ไม่สมควรนะคะ ดังนั้นเนี่ยอ่าพี่มิ้นไปทำบุญที่ไหน เอาอย่างนี้แล้วกัน ไปทำบุญที่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากการนำทางของเสด็จพ่อก็เชื้อเชิญได้นะคะ แต่ว่าจะให้เรามานั่งบอกมันเหมือนกับเรามานั่งรับรองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือเสด็จพ่อองค์เพชรรับรองเช่นท่านเป็นเทวดาท่านมีอ่าเขาเรียกว่าความต่ำกว่าพระนะศีลน้อยกว่าพระนะคะ ถึงว่าจะเป็นอ่าเขาเขาเรียกว่าขั้นไหนก็ตามนะคะ แต่ว่านับกันที่ศีลนะคะ พระท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะคะ ดังนั้นเนี่ยเสด็จพ่อองค์เพชรก็เป็นเสมือนฆราวาส ดังนั้นเราก็จะอยู่ในฐานะที่ไม่เหมาะสมที่จะต้องมานั่งพูดแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็หรือแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เองการที่จะให้ท่านมารับรอง เอาองค์นี้ใช่องค์นั้นอย่างเงี้ยนะคะ ให้รับรองกันแบบเป็นกิจจลักษณะอย่างนี้ก็ท่านก็ไม่ถือเอาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันนะคะ มีแต่บอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ใช้คำพูดที่มีนัยยะไปถึงตรงนั้น แล้วก็จะไม่พูดบ่อย มันเหมือนเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือว่า เอ่ออวดอุตริอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้การสังเกตเอา นะคะอ่าอันนี้ก็จึงขอฝากไว้นะคะ แล้วก็ส่วนการทำบุญกับคนที่น่าสงสารเนี่ยคืออย่างที่บอกกันนะคะ พระอริยะเนี่ยเรานับว่าพระอริยะเนี่ยได้ด้วยอะไร ได้ด้วยกิเลสที่ท่านละไปแล้ว ถ้าเป็นพระอริยะบุคคล ชั้นพระโสดาบันอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเราทำบุญกับผู้ที่ไม่มีความอิจฉาไม่มีความเปรียบเทียบไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่ถึงแม้ว่าสมมุตินะคะว่าเป็นพระอริยบุคคลที่ท่านเป็นฆราวาส ที่ท่านนำมาหากินปกติทั่วไปดูเหมือนท่านยังหาหานู่นหานี่หานั่นนะหาหาเงินหาทองนะคะแต่ท่านไม่ทำบนความเห็นแก่ตัวนะคะเช่นการประกอบอาชีพการงานของท่านก็จะไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนคนอื่นนะคะอย่างเช่นว่าอ่าท่านก็จะไม่มีอภิชฌานะคะสมมติว่าอุ้ยเพ่งเล็งเห็นอุ้ยคนนี้รวยเป็นร้อยล้านเดี๋ยวเอาใจหน่อย นะคะเผื่อว่าเขาจะได้ซื้อของกับเราเยอะๆความคิดอะไรทำนองเนี้ยจะไม่มีกับพระโสดาบันเลยพระโสดาบันจะตั้งใจแค่ทำหน้าที่สมมติท่านขายข้าวท่านก็ตั้งใจทำกับข้าวให้อร่อยขายข้าวโปรโมทปกติจะปุถุชนจริยบุคคลจะคนมีคนยากคนจนมาซื้อแล้วแต่บริการเท่ากันอย่างนี้ก็คือเป็นเป็นความคิดของพระโสดาบันที่ยังทำมาหากินนะคะถ้าเกิดเป็นพระอริยถ้าเกิดเป็นสมณเพศก็ยิ่งบริสุทธิ์เข้าไปใหญ่นะคะในการเลี้ยงชีพก็ก็คือเหมือนกับบิณฑบาตอย่างเดียวเลยนะคะก็ไม่ได้มีการมัวหมองมานั่งทำอาชีพแต่พระอริยบุคคลที่เป็นพระโสดาบันหรือที่เป็นฆราวาสเนี่ยท่านเลือกไม่ได้บางที เขาเรียกว่า เหตุปัจจัยของท่านยังต้องครองเรือนอยู่นะคะ ท่านก็ยังจำเป็นที่จะต้องทำมาหากินแต่ท่านก็จะไม่มีบาป ไม่บาปเลยนะคะแต่จะมีอกุศลนะคะลักโลภโกรธหลงแต่บางเบานะคะที่จะไม่นำพาท่านไปอ่า ที่จะไม่นำพาท่านไปเกิดในอบายภูมิอีกดังนั้นเนี่ยทำบุญกับพระอริยบุคคลนี่คือทำบุญกับผู้ละกิเลสนะคะแต่สมมตินะเป็นคนน่าสงสารทำบุญขอทานอย่างเงี้ยเขาดูแบบโหน่าสงสารชัดเจนมากทำบุญกับสุนัขอย่างเงี้ยนะคะถือว่าอ่ะสุนัขบางทีเราไม่รู้นะโลภโกรธหลงนะโกรธโกรธมันก็ยังแบบขู่กันอะไรเงี้ยหรือเอาคนดีกว่าเอาคนเนี่ยพูดกันง่ายๆนะคะอย่างขอทานเงี้ยเขาอาจจะมีขี้ขโมยหรืออาจจะอะไรก็ได้หรืออาจจะเป็นคนดีก็ได้นี้เราก็ไม่รู้นะคะแต่เราไม่รู้ได้เลยแต่พระอริยบุคคลถ้าท่านเป็นเนี่ยท่านละกิเลสได้แล้ว นะคะทำบุญกับปุถุชนเนี่ยยังมีรักโลภโกรธหลงเต็มหัวใจยังมีความเห็นแก่ตัวยังมีความเอ่อสมมติได้เงินไปไปไปมามานะคะเกิดความเขาเรียกว่าลำพองใจกลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยความพลิกหน้าพลิกหลังของปุถุชนเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะดังนั้นทำบุญกับพระอริยบุคคลจึงถือว่าได้อานิสงส์มากกว่าแต่ นะคะ ถ้าทำบุญด้วยปัญญานะคะเราก็ไม่ต้องเลือกแล้วนะคะพระพุทธองค์สรรเสริญสังฆทานนะคะคือทำบุญกับสาธารณชนนะคะแต่เป็นสังฆะสังฆทานนี่คือก็เป็นทำบุญกับสงฆ์โดยไม่ได้เลือกว่าเป็นพระผู้ใหญ่เป็นพระอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นเป็นสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์เป็นสาธารณะก็จะได้บุญยิ่งยิ่งขึ้นไปบุญอะไรก็ได้นะคะให้ละโลภโกรธหลงละความเห็นแก่ตัวแม้กับความเห็นแก่ตัวว่าเราทำบุญกับพระอริยะจะได้บุญมากกว่าเนี่ยคือเราเห็นแก่ตัวเรานะเราจึงจึงอยากจะเลือกทำกับคนนู้นคนนี้เพื่อให้เราได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตรงนี้ก็เห็นแก่ตัวอีกนะคะดังนั้นเนี่ยทำบุญอะไรก็ได้ให้เราได้ละโลภโกรธหลงนะคะละตัวตนเราเขาเรื่อยๆไปนะคะอันนี้ก็คือจึงถือว่าเป็นบุญที่ยอดแล้วก็ประเสริฐยิ่งจึงขอ แนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรานาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพิมินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ